เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันสูงเกิน พวกปัญญาอ่อนขอเก้าอี้หน่อย อี เบาๆก็ได้ สวัสดี วันนี้ผมมีประกาศสำคัญจาก KJSTUDIO มาประกาศให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับผม ซึ่ง KJSTUDIO ของเราจะย้าย channel ใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง channel ใหม่นี้ก็จะอยู่ใต้ description นี้เลย สามารถเข้าไปกดติดตามกด subscribe กันได้นะครับผม และจะมีการ์ตูนใหม่แน่นอน นี่เลยช่องนี้เลย อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับ และจะมีการ์ตูนดีๆให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนนะครับผม และถ้าใครอยากติดตามแฟนเพจก็เข้ามาได้ที่นะครับ ที่แฟนเพจ KJSTUDIO นะครับผมที่ตกอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามการ์ตูนเรื่องใหม่ของเราด้วยนะครับทาง KJSTUDIO นะครับผมนั่นก็คือ City Egg นะครับผมนี่เลยครับเรื่องนี้นะครับผม เข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ได้ที่ description นี้เลยนะครับสำหรับ channel ใหม่นะครับบางคนถามว่าทำไมผมต้องฆ่าโนบิตะนั่นก็เพราะว่า กูหลอกอ๋อ ไม่ผิดทาง